ทุกคำดี ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะคะ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ครูแบบอย่างที่ดีนะคะ โรงเรียนบ้านเสี้ยวน้อยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณครูนะคะ ถึงรางวัลที่ได้รับและขออนุญาตให้ครูแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
ค่ะครูชื่อนางเพ็ญสิริสุภาพนะคะตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านเสี้ยวน้อยค่ะ
ค่ะ รางวัลที่ครูได้มีรางวัลอะไรบ้างคะ
รางวัลที่ครูได้รับนะคะแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจมากก็คือ รางวัลที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะก็คือรางวัล
ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับ2โครงงานอาชีพระดับชาตินะคะ ส่วนรางวัลอีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัล100,000ครูดีนะคะเนื่องในวันครูของครุสภาประจำปี 2557 ค่ะ
ค่ะ แล้วครูมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ครูรู้สึกภูมิใจมากนะคะโดยเฉพาะรางวัล ระดับชาตินะคะที่ครั้งหนึ่งครูได้มีโอกาสพานักเรียนไปเหยียบเวทีระดับชาตินะคะรู้สึกภูมิใจจริงๆนะคะ
ค่ะ แล้วครูมีปรัชญาหรือวิธีการดำรงชีวิตอย่างไรบ้างคะ
สำหรับหลักปรัชญาในการดำรงชีวิตของครูนะคะครูก็จะถือหลักในเรื่องของความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ ซึ่งความรับผิดชอบนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม ถ้ามีความรับผิดชอบ เราก็จะประสบความสำเร็จ
ค่ะขออนุญาตให้ครูให้ข้อคิดนักศึกษาเกี่ยวกับการดำรงชีวิตให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ข้อคิดสำหรับนักศึกษานะคะ ที่อยากฝากก็คือ เวลาไปฝึกสอนที่ใดก็ตามนะคะ อยากให้นักศึกษาเนี่ยทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ตรงต่อเวลานะคะ มีความรับผิดชอบ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่อยากฝากนักศึกษาทุกคนค่ะ
ค่ะ พวกเราก็ขอขอบคุณคุณครูนะคะที่ให้คำแนะนำและให้สอนให้ข้อคิดพวกเราเกี่ยวกับการเป็น ครูแบบอย่างที่ดีแก่พวกเรานะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู
สวัสดีคุณครูนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
เกี่ยวกับรางวัลที่ได้รับแล้วก็ให้ขอให้คุณครู
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
แนะนำกู
แนะ
แนะนำอยู่กูอ่ะ
รู้ถูกรู้ผิด
กำลังแนะนำตัวอยู่
มีชีวิตที่สดใส
อนุญาต ให้ครู
สิ่งนั้นที่ครูเคย
เดี๋ยว
เจ็บค่ะ
เพื่อเป็นแรง
ค่ะ
อายุก่อน
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที